คัน และเชื่อได้ว่า เป็นรถที่ หายาก ในสภาพที่ ถือว่า ในรุ่นเดียวกัน คันนี้น่าจะอยู่ในลำดับต้นๆ ต้องบอกอย่างนั้นเลยครับ เพราะว่าคันนี้ วี เอ็กซ์ หนึ่งร้อย เบนซิน ได้มาก็จะเป็นหม้อน้ำปีเนียมหม้อน้ำเหล็กว่าไป และก็ จุดขายที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ ตุ้ม นะครับไฮดรอลิก อันนี้เปลี่ยนมาใหม่ ทั้งระบบ นะครับ เปลี่ยนมาใหม่ทั้งระบบใช้งานอีกยาวๆ ภายในผมให้ดูไปดูที่ภายในก่อนว่า คันนี้ผมกล้าขายล้านสอง เพราะเหมือนที่ผมบอกตั้งแต่ต้นคลิปแล้วว่า หาสภาพสวยกว่านี้ยากในรถ วี เอ็กซ์ หนึ่งร้อย อายุ ยี่สิบ ปี นะใน สวัสดีครับผู้ชมครับอยู่กับส.ศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีวันนี้ผมเอา เอส ยู วี ไซส์ใหญ่ สวยๆ มาฝาก เอฟ ซี นะครับอีกหนึ่งคัน และเชื่อได้ว่า เป็นรถที่ หายาก ในสภาพที่ ถือว่า ในรุ่นเดียวกัน คันนี้น่าจะอยู่ในลำดับต้นๆ ต้องบอกอย่างนั้นเลยครับเพราะว่าคันนี้ วี เอ็กซ์ หนึ่งร้อย เบนซิน ผมกล้าขายล้านสองแสดงว่ามันต้องมีจุดขายจุดดีจุดเด่นที่แตกต่างจากรุ่นเดียวกันอย่างแน่นอนนะครับ วันนี้เรามาชมกันว่า Land Cruiser วี เอ็กซ์ หนึ่งร้อย สี่จุดเจ็ด วี แปด เดิมๆ ไม่เคยดมแก๊ส สภาพสีขาวเก็บงานมาให้ลง บี เอฟ มาให้เรียบร้อย เป็นยังไงกันบ้างว่า ทำไมผมถึงกล้าขายล้านสอง นะให้มาดูกัน ก่อนอื่น ก่อนอื่นผมก็ต้องแนะนำในเรื่องของ ด้านหน้าก่อนก็คือเครื่องยนต์ก่อน เพราะว่าหลายคน ต้องถามอยู่แล้วว่าเบนซิน สี่จุดเจ็ด สอง ยู แซด เอฟ อี เนี่ย ถ้าติดแก๊สมามันจะเสียราคา อันนี้อันนี้เราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ แต่คนที่ซื้อรถกลุ่มนี้ส่วนใหญ่ ไม่ต้องอะไรว่าเขาจะไม่พูดถึงเรื่องว่า กินน้ำมันมากไหมนะครับ ลืมเรื่องประหยัดไปความหมายว่านั้นนะครับ นี่คือ บล็อกเครื่องเดิมๆนะครับบล็อกเครื่องเดิมๆ วี แปด สี่พันเจ็ดร้อย ซีซี นะครับหรือว่า สี่หกหกสาม สำหรับคนที่ ต้องการดูห้องเครื่องนี่คือ ไม่มีการดมแก๊สนะครับไม่มีการดมแก๊ส โครงสร้างเดิมนะครับโครงสร้างเดิมสีผมเก็บมาให้แล้วบางส่วนนะครับแต่ไม่เคยตีอาบนะครับแต่ไม่เคยตีอาบสีเก็บไปเป็นบางจุดกันชนหน้ากันชนหลังรอยขีดข่วนมีเก็บมาบ้างนะครับมีเก็บมาบ้างแต่จะให้ดูคือคันนี้เนี่ยเดิมเดิมแม้กระทั่งหม้อน้ำ นะครับเดิมแม้กระทั่งหม้อน้ำ ที่เป็นพลาสติกจากโรงงาน เพราะปกติแล้ว วี ร้อย ส่วนใหญ่คือรถอายุ ยี่สิบ ปี รถผมบางคันที่ได้มาก็จะเป็นหม้อน้ำปีเนียมหม้อน้ำเหล็กว่าไป และก็ จุดขายที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ ตุ้ม นะครับไฮดรอลิก อันนี้เปลี่ยนมาใหม่ ทั้งระบบ นะครับเปลี่ยนมาใหม่ทั้งระบบใช้งานอีกยาวๆนะครับรับประกัน หนึ่งปีเต็ม นะเพราะว่าเปลี่ยนใหม่นะนะเปลี่ยนใหม่ไม่ใช่ไม่ใช่ของซ่อมไม่ใช่ของถอดนี่คือ จุดขาย หลักๆก็คือบล็อกเครื่องยนต์เดิมๆไม่ดมแก๊สนะครับช่วงล่างตุ้มเปลี่ยนมาใหม่ นะแล้ว ต้องบอกว่าอย่างนี้ ส่วนใหญ่ที่ผมได้มาขายนะครับส่วนใหญ่ที่ผมได้มาขายก็จะเป็นตัวเก่านะครับก็จะเป็นตัวเก่าพวกปีเก้าสิบเก้าปีสองพัน ตัวที่เป็นตัว สี่เกียร์นะตัวที่เป็นตัวสี่เกียร์แต่ผมก็เพิ่งได้มานี่แหละในรอบในรอบหลายปีเลยที่ผมได้ตัวห้าเกียร์มาขายนะครับหรือว่าห้า speed เกียร์หยักมาขายก็คือคันนี้ ออกมาก็พร้อมกันปี สองพันสาม สองพันสี่ ออกมาพร้อมๆกับตัว Night View นะแต่ว่ารถสีนี้รุ่นนี้สภาพกิฟอย่างนี้ก็คือรถที่เข้ามาประจำการรับราชการในเมืองไทยนะครับแต่ถ้าใครต้องการข้อมูลเพิ่มเติมที่สามารถพูดส่วนตัวได้ก็ขอเพิ่มเติมได้นะครับแต่ออกสื่อไม่ควรนะครับออกสื่อไม่ควร นี่คือ ด้านหน้ากิวหน้าด้านหน้า คือเป็นรถ part เดิมทั้งหมดยังไม่มีการไปตกแต่งไปยกอะไรเพิ่มนอกจากยาง บี เอฟ ที่ผมใส่ให้มาเพราะว่าสไตล์ของมงคลคาคือ ถ้าสไตล์แนว สี่คูณสี่ บี เอฟ Goodrich ต้องมานะครับ บี เอฟ Goodrich ต้องมาตัวนี้เป็น สองหกห้า หกห้า สิบแปด นะ คือไม่รู้อะรถสไตล์ เอส ยู วี คือพอได้ บี เอฟ เข้าไป เอส ยู วี สี่คูณสี่ ได้ บี เอฟ เข้าไปนี่คือความหล่อจะคูณสอง อันนี้ผมรู้สึกอย่างนั้นนะเพราะว่าเราแต่งรถเป็นประจำเพราะว่า บี เอฟ เส้นหนึ่งก็เป็นหมื่นนะครับ เก้าพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นเอ็ดพัน ประมาณนั้นนะครับแล้วแต่ช่วงราคาถูกแพงแต่ บี เอฟ ต้องสั่ง นะ ภายใน ภายในผมให้ดูไปดูที่ภายในก่อนว่าคันนี้ผมกล้าขายล้านสอง เพราะเหมือนที่ผมบอกตั้งต้นคลิปแล้วว่าหาสภาพสวยกว่านี้ยากในรถ วี เอ็กซ์ หนึ่งร้อย อายุ ยี่สิบ ปี นะในรถ วี เอ็กซ์ หนึ่งร้อย อายุ ยี่สิบ ปีนะครับเป็นเกียร์หยักแล้วเกียร์หยักคือเกียร์ห้า speed นะครับเป็นเกียร์ห้า speed นอกจากสภาพที่กิฟแล้วคันนี้ผมบอกเลยว่าใช้น้อยมากนะครับใช้น้อยมาก ถ้าอยากรู้ว่าเหตุผลว่าใช้น้อย คืออะไรเดี๋ยวเราคุยกันหลังไมค์นะครับไมล์อยู่แสนสามหมื่นแปดพันกิโลแสนสามหมื่นแปดพันกิโลระบบไฟหน้าปัดสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับระบบ High Control ที่เป็นตุ้มนะครับ High End Low ใช้งานปกติได้สมบูรณ์หมดทุกอย่าง นะใช้ในปกติสมบูรณ์หมดทุกอย่าง ใครที่ชอบ feeling ขับดีขับนิ่มขับสนุกแรงสั่งได้ ในเครื่อง วี แปด สองร้อยสามสิบห้า แรงม้านะครับ แล้วก็ขับสนุกกว่าเดิมคือ เพิ่มจาก สี่ speed เป็น ห้า speed นี่คือ ความสวยนะครับนี่คือความสวยผมจะให้ดูตรงพวกผ้าหลังคาพวกแผงประตูเนี่ยนะฮะให้ถ่ายดูให้ดูรายละเอียดเลยว่า ผมกล้าขายคันนี้ต้องบอกว่าราคาผมนี่อยู่บนสุดของรุ่นนี้นะ ผมไม่ได้บอกว่าผมขายถูกนะคันนี้ผมไม่ได้บอกว่าผมขายถูกแต่ผมอยากจะให้ชมความสวย และก็แน่นอน รถมือเดียวแน่นอนนะครับมือเดียวแน่นอนนะ เดี๋ยวถ้าใครสนใจข้อมูลเพิ่มเติมหลังไมค์ได้นะครับแล้วผมจะบอกว่าเป็นรถใครนะออกสื่อไม่ควรอย่างยิ่งนะครับด้วยประการทั้งปวงแต่ผมสามารถ confirm ให้ดูในเรื่องของความสวยได้นะครับเบาะคู่หน้าอาจจะมีเก็บปีกเบาะมาบ้างแต่คู่หลังนี่คือหนังแท้เดิมๆนะครับหนังแท้เดิมๆโรงงาน นะครับหนังแท้เดิมโรงงานนี่คือให้ดูผ้าหลังคาพวกภายในภายในไม่มีช้ำนะครับปกติเนี่ย วี เอ็กซ์ ร้อยที่ผมได้มาส่วนใหญ่พวกช่ององค์ช่องแอร์แถวสองแถวสามเนี่ยกรอบหมด แต่คันนี้ถือว่าใช้ได้ นะครับอาจจะมีตำนงตำหนิรอยขีดข่วนมีบ้างนะครับมีบ้าง นะแต่บอกว่ารถยี่สิบปีไม่มีตำหนิเลยนี่อันนี้เป็นไปไม่ได้นะครับเป็นไปไม่ได้ อันนี้คือเครื่องยนต์ติดอยู่นะครับสตาร์ทเครื่องนิ่มๆ เครื่องยนต์ติดอยู่แต่ว่านิ่มๆไม่มีสั่นไม่มีคลอน นะครับไม่มีสั่นไม่มีคลอนเพราะว่า <coughs> พวกเครื่องระบบเครื่องยนต์ต่างๆยังสมบูรณ์ พูดง่ายๆคือไม่เคยติดแก๊สนั่นแหละมันก็เลยแบบไม่ไม่สั่นไม่พวกบ่าเบาพวกอะไรไม่สึกนะครับนะ ก็ไม่ได้มีสภาพนี้มาให้ดูบ่อยๆนะครับ ให้ดูด้านหลัง เนี่ย ความ สวยความสะอาดภายในนะครับความสมบูรณ์ของระบบไฟที่ผมบอกคือช่องแอร์ปกติผมได้มาเนี่ยชอบหักชอบหลุด อันนี้คือ สภาพที่เชื่อได้ว่า เอฟ ซี ของ วี เอ็กซ์ ร้อย ห้า speed ปี สี่เจ็ด หรือว่าปี สองพันสี่ คันนี้ ใฝ่ฝันอยากจะเก็บเป็น rare item มีในครอบครอง นะรถแบบนี้ประวัติอย่างนี้ไม่ได้มีหลุดออกมาบ่อยๆนะครับไม่ได้มีหลุดออกมาให้รีวิวบ่อยๆ เพราะไม่ใช่รถบ้านไม่ใช่รถบุคคลธรรมดาพูดง่ายๆนะครับไม่ใช่รถบ้านไม่ใช่รถบุคคลธรรมดาไม่ได้มีสภาพนี้หลุดออกมาให้ดูกันบ่อยๆผมกล้าพูดได้เลยว่านี่คือ rare item สภาพที่หาได้ยากอย่างแท้จริง นะและผมไม่ได้ขายถูกอย่างแน่นอนคันนี้แต่รถจัดไฟแนนซ์ได้ปกติ เพราะว่าคันนี้รถปีศูนย์สี่ นะครับปีสี่เจ็ดสามารถจัดเข้าไฟแนนซ์ได้ปกตินะ นะครับนี่คือข้อดีเขาเลยคือบางคันรถปี เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า สองพันบางทีผมอาจจะหาที่จัดยาก แต่คันนี้ผมเช็คกับไฟแนนซ์แล้วว่าท่านซื้อสดได้ ซื้อผ่อนดีมีคันเก่าที่อยากจะ turn ก็คุยกันได้นะครับก็คุยกันได้นี่คือ detail ในเรื่องของถามว่าโอเคเราไปดูพูดถึงจุดขายจุดดีกันหมดละเราไปดูจุดที่มีตำหนิกันบ้างนะครับที่อาจจะยังไม่ได้เก็บได้สมบูรณ์นะครับมีริ้วรอยขีดข่วนที่ผมบอกเล็กๆน้อยๆนะครับเล็กๆน้อยๆนะก็จะมีจุดที่เป็นตำหนิก็คืออ่า นิดหน่อยนะครับก็คือจุดที่เคยจอดติดตั้งวอนะครับแต่ต้องบอกให้ละเอียดนิดนึงนะครับนิดเดียวนะครับไม่ได้มีอะไรช้ำนะครับเพียงแต่ว่าแต่เป็นรอยอะไรหรือเปล่ารอยตะปูตะปูหรือเปล่าไม่ใช่คือเป็นการติดตั้งวอวิทยุสื่อสารนะครับเพราะรถพวกนี้ส่วนใหญ่คือเป็นรถ ที่ใช้แบบ ลุยออฟโรดต้องไปทงทัวร์ลง touring ประมาณนี้นะครับออกไปท่องเที่ยวหรือว่าใช้ในภารกิจประมาณนี้ก็จะมีวอแดงวอดำสำหรับสื่อสารเนี่ย ผมไม่ดูนะว่าอันนี้ผมไม่ได้เก็บใหม่นะไม่ไม่มีเวลาเก็บขนาดนั้น ให้ดูที่พักแขนแผงประตูลายไม้ นะครับกระจกเป็นออโต้เมื่อยี่สิบปีที่แล้วอ่ะ <laughs> คือคือความสวยความเนียนความประณีตความสะอาดคันนี้ และตอนนี้เครื่องยนต์ติดอยู่นะฮะ แล้วตอนนี้เครื่องยนต์ติดอยู่แทบไม่ได้ยินเสียงเลย นะครับแทบไม่ได้ยินเสียง เป็นยังไงคุณผู้ชม สมการรอคอยไหมครับสำหรับคนที่ ไม่ได้เห็น วี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้า Speed มานานนะครับผมเองก็ เพิ่งได้มานะครับเอางี้ดีกว่าเอาเลขสวยๆเมื่อกี้ล้านสองมาดูกลมไปนะครับเอาเลขสวยๆสไตล์ผมเหมือนเดิมหนึ่งหนึ่งเก้าเก้า นะครับหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าพันหนึ่งไว้เติมน้ำมัน <laughs> หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท คันนี้ใครอยากเป็นเจ้าของ สวยประวัติดี คมชัด ทั้งสภาพ ราคา บอดี้เลขไมล์ จบครบที่สำคัญ จุดที่เป็นข้อด้อยว่าขับไปตุ่มจะเสียหรือเปล่าอันนี้เปลี่ยนมาใหม่ทั้งเซ็ตหมดไปเกือบ สองแสน นะครับหมดไปเกือบ สองแสน รับประกันหนึ่งปี รับรองว่าพอใจอย่างแน่นอนนะครับสำหรับ เอฟ ซี ผมมีแค่คันเดียว ผมมีแค่คันเดียวอยากจะได้ประวัติเพิ่มเติมต้องหลังไมค์ นะครับอยากจะได้ประวัติเพิ่มเติมต้องหลังไมค์ นะศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สาม หก เก้า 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 ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สาม หก เก้า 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 โทรมาก่อนมีสิทธิ์ก่อน เพราะ สภาพอย่างนี้ผมไม่สามารถหามาให้ท่านได้อีกแล้ว นะครับสภาพอย่างนี้ผมไม่สามารถรับปากว่าหามาได้อีก ไม่รู้ว่าอีกกี่ปีเพราะนี่คือคันนี้คือคันคันแรกในรอบประมาณสามปี นะครับต่อจากคันก่อนแต่คันก่อนเป็นดีเซล ขายไปล้านแปดอะคันนั้น <laughs> คันนี้เป็นเบนซินก็ราคาก็ drop ลงมาหน่อยนะครับฝากไว้อีกหนึ่งคันสำหรับ Land Cruiser วี เอ็กซ์ หนึ่งร้อย นะ สี่จุดเจ็ด วี แปด ปี สองพันสี่ คันนี้ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ส.ศักดาฝากติดตามฝากไลค์ฝากแชร์ subscribe กดไลค์คอมเมนต์เข้ามานะครับคอมเมนต์เข้ามาฝากแชร์ด้วยเพราะว่าไม่ค่อยได้มารีวิวรถ เอส ยู วี ไซส์ใหญ่แบบนี้นานแล้วนะครับก็ขออนุญาตจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวมีคันใหม่จะมาเล่าให้ฟังสำหรับคันนี้โทรก่อนมีสิทธิ์ก่อนสวัสดีครับ